พร้อมเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว โอ้ พริกส้ม พริกป่น กระเทียม พร้อม ป้อก๊าก็งม เดี๋ยวถ้าทำแต๊ๆ โดนเดือด โดนแม่เดือด แต่ว่าก็เดือด <laughs> อิด <laughs> โอ้โห บิ๊กโบ อาวุธ <laughs> เตี๋ยวเนื้อเปื่อย ลูกชิ้น ก็ถ้าอีเปื่อยขนาดเนาะ เอาตักใส่หื้อแม่เลย เดี๋ยวแม่จะเอาคว่ำอะ เอา ต้องเอาจ๊อนน้อยมาแหมอันลูก อันมันจะเปียะก้า ว้าว ลูกมันงม วน มวยวน เอาละ อะหยังก็ได้
โอ้ น้ำตาล
ฮะ เออ บ่ใส่ เอา
พริก เอาใส่ไปละ
ใส่ไปละ
กระเทียม
บ่ใจ้หยังอะ แม่กั๋วทำคว่ำ
<laughs> เทเลย มานี่
ใส่เยอะๆ เลย ตักน้ำมันมันตวย โอเค ว้าว หอม เออ ก็กั๋วมันเปียะซ้ำไปใส่น้ำเหีย
ว่าจะใส่ใหม่ เอา ต้องเอาใหม่ โอ้โห
พริกส้มตวย
พริกส้มตวย
พริกส้มตวยก่ะ <laughs> อ้าว ไปลำมาได้ แต่ก่อนกิ๋นบ่ได้อะ ไปนั่งใก้เขาอะ สาบเขาใส่น้ำส้ม โอ้ย ส้มปาก โอเค พอ thank you แซ่บ <laughs> อร่อยบ่อร่อยก็อร่อยละ ทำเอง บ่มีชูรส บ่มีรสดี มีแต่ซีอิ๊ว โห เนื้อเปื่อยดีขนาดเลย เอาพริกไทยมาใส่หื้อแม่ พริกไทยบด โอเคแล้ว
เอาส้มก่อน
เอาตั้งฉ่าย เอาใส่แล้วเจ้าก่อ
ฮะ
ตั้ง ฮะ เอาวางไว้ตี้อันกระเทียมอย่างนั้นจะได้บ่ลืม ว่าหยังก่อ
ใช่
ก่อ
อยู่นี่เหรอ
ได้บ่ได้ก็ต้องกิ๋นนะกะ <laughs> เนี่ยคนเดียวแล้ว
โอ้ย อยู่
หืม น้ำก่ำลังงาม เพราะว่าอันตี้เขาทำขายมันดำล้ำไปอะ ซีอิ๊วเป๋นแกลลอน ซีอิ๊วอย่างถูก